Kingkoil รุ่นบอสตันนี่ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะบอสตันตัวบอสตันเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีตัว
บอสตันครับ
organic latex เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
base core ด้านล่างเนี่ยตัวนี้จะใช้เป็น Marble Foam Core
ครับ
เป็นตัวโฟมแบบเย็นและรับน้ำหนักได้ดีมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบาหยองแบบนี้นี่เปลี่ยนผ้าปูง่ายไม่สะเทือนคนด้านข้างเวลาพลิกตัวสัมผัสเนี่ยจะนุ่มกว่าตัวมัลดีฟอยู่เล็กน้อย
น้ำหนักเบา ครับ ใช่ครับ
สำหรับคนที่ต้องการความนุ่มสบายไม่แข็งกระด้างจนเกินไปตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับคนที่จริงๆน้ำหนักตัวเยอะก็นอนได้น้ำหนักตัวน้อยก็นอนสบายเพราะผิวสัมผัสด้านบนเนี่ยมีความนุ่มกระชับ
นอนได้ครับ ครับ ครับ
แล้ว base โครงสร้างก็จะโอบรับตามสรีระได้ดีเรียกว่าเวลานั่งลงไปเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกแบบเป็นไตๆข้างล่าง
ไตแข็งแข็ง
สำหรับใครที่เป็นสายนอนตะแคงเป็นผู้หญิงมีสรีระเว้าโค้งเยอะหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ชอบนอนตะแคงเนี่ยแต่อยากได้ที่นอนแบบไม่มีสปริงตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเนื่องจาก base โครงสร้างด้านล่างมีการกระจายน้ำหนักที่ดีครับจะช่วยลดแรงกดทับเวลานอนตะแคงได้ดีแถมราคายังประหยัดอีกต่างหาก
ราคาประหยัดกว่าครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่โล
หน้าร้าน 13,900 บาทครับพี่ 6 ฟุต
แล้วศรีนครินทร์ล่ะครับ
ศรีนครินทร์เอาไปพี่ 1,900 บาทครับ
เฮ้ยโหสุดแทงสุด